อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วิชานี้ก็คือวิชาการงานอาชีพนะคะ ของคุณครูวิสาดอเลาะนะคะ นักเรียนก็คงจะได้รู้จักกับคุณครูแล้วนะคะ วันนี้เราจะ เรียนหน่วยการรู้หน่วยหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องมือน้อยช่วยกันทำในเรื่องการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้าน วันนี้คุณครูก็จะมีใบงานให้กับนักเรียนนะคะ ก็มีใบงานที่แจกไปแล้ววันศุกร์ที่แล้วที่คุณครูไอซะแจกไปนะคะ นักเรียนเอาขึ้นมาเลยค่ะ ที่บนข้างบนอ่านะคะ คุณครูของวันที่ห้ากรกฎาคมของวันนี้นะคะ ใบงานก็คืออ่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ อุปกรณ์นี้ก็คือมีเป็นสามภาพนะคะ ภาพแรกก็คือไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ภาพที่สองก็คือไม้กวาดหยักไย่ภาพที่สามก็คือไม้ถูพื้นนะคะ ในใบงานนะคะ ช่องที่สองนะคะ นักเรียนดูตามครูนะคะ ลักษณะการใช้งาน ช่องที่สามวิธีดูแลหลังการใช้งานนะคะ เอานักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งก่อนครูจะอธิบายก่อนนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านี้ลักษณะการใช้งานนี้อธิบายก่อนนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านี้ ลักษณะการใช้งานนี้ นักเรียนก็คงจะรู้จักแล้วนะคะก็คือเราใช้เกี่ยวกับกวาด ฝุ่นละอองต่างๆ เศษขยะชิ้นเล็กๆอะไรแบบนี้นะคะ ที่เรามีในห้องเรียนหรือว่าที่บ้านทุกคนต้องมีนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านี้ไว้กวาดสิ่งฝุ่นละอองขยะต่างๆในบ้านนะคะ บนพื้นซีเมนต์พื้นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เป็นพื้นซีเมนต์เรียบนะคะลูก แล้วก็ทีนี้ วิธีดูแลเก็บรักษานี้นะคะ ก็คือ ตั้ง ซ้ายส่วนมากเราก็มันจะเป็นด้าม นักเรียนก็เอาด้าม วางลงแล้วก็เอา ช่วงดอกหญ้าไม้กวาดเนี่ยวางข้างบน หรือไม่ก็ใช้แขวนก็ได้ เจาะตะปูแขวนห้อยไว้ก็ได้ วิธีเก็บรักษาส่วนไม้กวาดหยักใยนะคะลูก ไม้กวาดหยักใยนี้เป็นก้านไม้ยาวๆ นักเรียนนึกออกไหมคะ ที่เขากวาดเพดานกวาดหยักใยต่างๆฝุ่นอะไรใยแมงมุมมันข้างบนนั้นกวาดเพดานเพราะมันจะมีด้ามยาวๆมันจะทำมาจากไอ้นั้นอะเสี้ยนตาลอ่าแต่เดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการบางทีก็ทำเป็นเส้นพลาสติกก็มีบางคนคือเสี้ยนตาลมันหายากนะตามท้องที่ต่างๆท้องถิ่นต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นเสี้ยนตาลเป็นแบบสีน้ำตาลเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็ไม้กวาดหยักใยนี้เราใช้กวาดเพดาน แล้วก็เวลาวิธีเก็บรักษาก็คือว่าวางด้ามยาวนั่นแหละไว้ แล้วก็ยก เสี้ยนตาลนั้นอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายก็คือไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นนี้ก็มีแบบหลายชนิด มีแบบเป็นผ้าอ่าเป็นผ้าแบบ ก็นักเรียนก็คือมีด้ามจับนะคะมีแบบ นักเรียนดูไม้ถูพื้นนี้ก็คือสะดวกกว่าเราใช้ผ้ามาถูใช่ไหมคะไม้ถูพื้นนี้มันจะมีแบบ ถูในสถานที่แบบพื้นที่ที่กว้างๆนะคะแล้วก็ วิธีดูแลรักษาหลังใช้งานก็ไปล้างน้ำตากแดดให้แห้งอะไรแบบนั้นเองนะคะเก็บไว้ในที่แห้ง ให้สะอาดนะคะเดี๋ยวคุณครูก็ จะมีการแปะใบความรู้ให้ข้างล่างวิดีโอที่คุณครูอธิบายนะคะวิดีโอที่คุณครูอธิบายครูจะมีใบความรู้นักเรียนก็เข้าไปดูในใบความรู้นั้นได้แล้วก็ อ่านแล้วก็ทำใบงานนี้ได้เลยค่ะ ลงไปสองช่องช่องแรกก็คือลักษณะการใช้งานนะคะช่องที่สองก็คือวิธีการดูแล หลังการใช้งานนะคะวันนี้วิชาการงานของชั้นป .สาม นะคะคุณครูวิสาขอจบเพียงแค่นี้นะคะ วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ